ครับเราฟังเสียงรุ่น XL กันครับ ตอนนี้เป็นบลูทูธรุ่นใหญ่นะครับ ลองมาเปิดในห้องคาราโอเกะกันนะครับว่า
เฮ็ดหยังอยู่อยู่ไสอ้ายกินข้าวแล้วยัง
เอาอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้เปิดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วเวียกหรือยัง
แนะนำใช้หูฟังนะครับ
แลงอยากกินหยังมื้อนี้เป็นจังใด
จะ รับรู้ถึงพลังเบสนะครับ ที่มีความ หนึบรุนแรงมาก
บ่สำบายหายแล้วไปกินยาแล้วบ่ เป็นไดแน่นองานส่งคือบ่อย่าเพิ่งท้อเด้ออ้าย อาจสิเป็นคำเว้าธรรมดาธรรมดาคือบ่มีอิหยัง แต่บ่ฮู้เป็นหยังพอได้ยินพอได้ฟังอ้ายรู้สึกดีหลาย ยิ่งเป็นคำว่าฮักจากปากของเจ้า แค่คิดฮอดคำเว้าแล้วอ้ายก็เศร้าเมื่อยใจ มากกว่าคำว่าฮักคือความห่วงใยเติมช่องว่างหัวใจให้เฮายังอยู่นำกัน อยากได้ยินไปดนดน จนควรชีวิตเฮาล้นจากกัน ย้อนคำเว้าของเจ้าคือคำสู่ขวัญของหัวใจอ้าย เจ้าฮู้บ่ ยามอ้ายท้อก็คือพ้อ
พื้นสะเทือนเลยครับ
คำนางที่เคยได้ฟังแล้วจักพลังอ้ายมันมาแต่ไส บ่ได้ยินจักมือหนึ่งส่งบ่ลืมหัวใจ กินข้าวบ่แซ่บหลับตาบ่ได้คือขาดหยังไปจักอย่าง
คลิปนี้เปิดเบสดังนะครับ ฟังจากมือถืออาจจะรู้สึกแบบ ว่าลำโพงมือถือรับไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าใส่หูฟังดูนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราเปิดเบสค่อนข้างดังนะครับ
อาจสิเป็นคำเว้าธรรมดาธรรมดาคือบ่มีอิหยัง แต่บ่ฮู้เป็นหยังพอได้ยินพอได้ฟังอ้ายรู้สึกดีหลาย
นะครับ จะเป็นห้องไซส์ห้องคาราโอเกะแบบนี้รับประกันได้เลยว่านะครับหนักหน่วงแน่นอนนะครับ อย่างกับผับเลย สนใจนะครับ ก็ทักเข้าไปในข้อความแฟนเพจ Facebook นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks sound และเครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี Ks sound เลยนะครับ